เจ้า ก็มาเถิงแหมเรื่องแล้วนะเจ้า เรื่องตี้ 18 เนาะ บัญญัติ 10 ประก๋านนะเจ้า มีกำถามเจ้า เฮากึ๊ดว่าถ้าบ้านเมืองเฮาบ่มีกฎระเบียบกฎหมายเนี่ย จะเป๋นจาใดเจ้า แล้วก็กฎหมายหมู่เนี่ยมีไว้เยียะหยัง ถ้าเฮาเยียะผิดกฎหมาย ผลจะเป๋นจาใดเจ้า จะมีหยังเกิดขึ้น มีใผพ่องเจ้าบ่เกยเยียะผิดกฎหมายเลย หรือว่าบ่เกยเยียะผิดเลย มีก่อเจ้า อย่างตี้เฮาว่าไว้นะเจ้า ทุกบ้านทุกเมืองก็ต้องมีกฎหมาย มีกฎระเบียบ กฎต่างๆ เพื่อตี้จะควบคุมความประพฤติ ควบคุมอะหยังต่างๆ สร้างมาตรฐานนะเจ้า ของคนในประเทศเนาะ เฮาก็ต้องเคารพ ทำต๋ามกฎ ทำต๋ามระเบียบกฎหมายของประเทศบ้านเมืองของเฮานะเจ้า เพื่อบ้านเมืองของเฮานั้นจะมีระเบียบ มีความร่มเย็นเป๋นสุข แม่นก่อเจ้า บ่าเดี่ยวนี้เฮาจะมาอู้เถิงกฎบัญญัติตี้พระเจ้าได้หื้อกับชนชาติอิสราเอลเนาะ เมื่อชนชาติอิสราเอลมาเถิงตี้ภูเขาซีนาย แล้วก็ตั้งค่ายอยู่ตี้หั้นนะเจ้า โมเสสก็ได้ขึ้นไปบนภูเขาเพื่อตี้จะเข้าเฝ้าพระเจ้า พระเจ้าก็บอกกับโมเสสว่า หื้อไปบอกชนชาติอิสราเอลจานี้เน่อ สูเขาได้หันกิจก๋านตี้เฮาได้เยียะกับชนชาติอียิปต์แล้ว เฮาปาสูเขาออกมาเหมือนอย่างลูกนกอินทรีอยู่บนปีกแม่ของมัน เพื่อนำสูเขาทั้งหลายมาเถิงเฮา ถ้าสูเขาเจื้อฟังเฮา และฮักษาพันธสัญญาของเฮาไว้ สูเขาทั้งหลายจะเป๋นกรรมสิทธิ์ของเฮา และเป๋นชนชาติตี้บริสุทธิ์สำหรับเฮา พระเจ้าได้บอกหื้อโมเสสเอานี่นะ กำอู้นี่ไปบอกหื้อคนอิสราเอล โมเสสก็ฮ้องหมู่ผู้ใหญ่ของแต่ละชนเผ่ามา แล้วก็แจ้งเถิงเรื่องตี้พระเจ้าบอกนี่หื้อกับหมู่ผู้ใหญ่ เพื่อตี้เขาจะไปแจ้งกับหมู่ประชาชนหื้อทราบ หมู่ประชาชนทั้งหลายก็ตอบว่า สิ่งทั้งปวงตี้พระเจ้าสั่งนั้น เฮาจะเยียะต๋าม พระเจ้าก็บอกโมเสสว่า แหม 3 วันเฮาจะมาหาหมู่สูเขาทั้งหลาย เพื่อประชาชนจะได้ยินต๋อนตี้เฮาอู้กับเจ้านะโมเสส แล้วหมู่เขาจะได้เจื้อฟังเจ้าตลอดไป หื้อเจ้าไปบอกหื้อชนชาติอิสราเอลชำระตั๋วหื้อบริสุทธิ์ หื้อซักเสื้อผ้าหื้อสะอาด หื้อแป๋งฮั้วกั้นภูเขานี่ บ่หื้อประชาชนเข้ามา และกำชับกับเขา บอกกับเขาดีๆ ว่า สูเขาทั้งหลายระวังตั๋วหื้อดี บ่ดีล้ำเข้ามาในเขตนี้ ถ้าใผเข้าไปในเขตนี้ข้ามฮั้วตี้กั้นไว้น่ะ จะเถิงต๋าย บ่ว่าจะเป๋นคนหรือว่าสัตว์ หลังจากนั้นโมเสสก็ลงมาจากภูเขาแล้วก็บอกกับประชาชนเถิงสิ่งตี้พระเจ้าบอกเขา เพื่อตี้จะหื้อเขาทำต๋ามตี้พระเจ้าสั่ง แล้วประชาชนเมื่อได้ยินแล้วเขาก็ทำต๋ามตี้โมเสสบอกหื้อเขาเยียะนั้น เมื่อเถิงต๋อนเจ๊าของวันตี้ 3 ก็เกิดฟ้าฮ้องฟ้าแลบ มีเมฆหนาทึบปกคลุมภูเขานั้น หมู่ควันไฟก็ปุ้งเหมือนเป๋นเต๋าใหญ่ออกมา แผ่นดินก็ไหว แล้วก็มีเสียงแตรดังสนั่นออกมาจากภูเขานั้น คนทั้งหลายตี้ตั้งค่ายตั้งแคมป์อยู่นั้นก็ปากั๋นกั๋วจ๋นตั๋วสั่น และพระเจ้าก็อู้ว่า เฮาคือพระเจ้าของเจ้า ผู้ได้นำเจ้าออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ คือจากแดนทาส 1. อย่ามีพระเจ้าอื่นนอกจากเฮา 2. บ่ดีเยียะแป๋งฮูปเคารพ กราบไหว้ หรือปรนนิบัติฮูปเคารพนั้น 3. บ่ดีออกจื้อของพระเจ้าอย่างบ่สมควร 4. หื้อระลึกเถิงวันสะบาโตเป๋นวันตี้บริสุทธิ์ 5. หื้อเคารพนับถือบิดามารดา เพื่อตี้เจ้าจะมีอายุยืน 6. อย่าฆ่าคน 7. อย่าเล่นจู้ผัวเมียเขา 8. บ่ดีลักทรัพย์ 9. บ่ดีเป๋นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน 10. บ่ดีโลภใค่ได้ของคนอื่นมาเป๋นของตนเอง บ่ว่าจะเป๋นเมียเปิ้นหรือสิ่งของอะหยังต่างๆ ของเปื้อนบ้าน เมื่อคนทั้งหลายได้ยิน แล้วก็ได้เห็นฟ้าร้องฟ้าแลบเสียงแตร แล้วก็ควันปุ้งออกมาจากภูเขานั้น เขาก็ยืนกั๋วจ๋นตั๋วสั่นอยู่แต่ไก๋ แล้วเขาก็บอกกับโมเสสว่า โมเสส บ่ดีหื้อพระเจ้ามาอู้กับเฮาเลย กั๋วว่าเฮาจะต๋าย หื้อพระเจ้าอู้ผ่านตางต้านเต๊อะ เฮาจะเชื่อฟังต้านทุกอย่าง โมเสสก็บอกกับประชาชนว่า บ่ต้องกั๋ว เพราะว่าพระเจ้ามาเพื่อลองใจ๋ต้านทั้งหลาย เพื่อพวกต้านจะได้ยำเกรงพระเจ้า และจะบ่เยียะบาป ประชาชนก็ยืนอยู่แต่ไก๋ แต่ว่าโมเสสเข้าไปใก้ความมืดทึบตี้พระเจ้าอยู่นั่น จบ เฮามาดูตวยกั๋นนะเจ้าว่า จากเรื่องนี้พระเจ้าเป๋นพระเจ้าแบบไหนเจ้า ฤทธานุภาพมาเลยนะเจ้า โอ้ ฟ้าฮ้องฟ้าแลบ แผ่นดินไหว เสียงแตรดังออกมา โอ้ เยียะหื้อประชาชนกั๋วจ๋นตั๋วสั่น แม่นก่อเจ้า สิ่งเหล่านี้เห็นเถิงฤทธิ์อำนาจความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เยียะหยังพระเจ้าบ่มาแบบเงียบๆ เจ้า เยียะหยังพระเจ้าต้องมาแบบอึกทึกครึกโครมขนาดนี้ ก็เพราะว่าพระเจ้าอยากหื้อมนุษย์ทุกคนฮู้ว่าพระเจ้ามีฤทธานุภาพ มนุษย์ควรตี้จะยำเกรงพระองค์ แม่นก่อเจ้า บ่มีใผเยียะได้ในโลกนี้นะเจ้า ในเวลาพร้อมกั๋นเป๋นสี่ห้าหกอย่างนี่เถาะเนาะ สุดยอดพระเจ้าของเฮานะเจ้า แหมอันนึ่งเห็นว่าพระเจ้าเป๋นพระเจ้าตี้บริสุทธิ์ เห็นตี้ไหนเจ้า เห็นตี้พระเจ้าสั่งหื้อโมเสสบอกหื้อชนชาติอิสราเอล ชำระตั๋วเองหื้อสะอาดเนาะ ซักเสื้อผ้า เตรียมตั๋วหื้อดีหื้อพร้อมในวันตี้ 3 เฮาจะมา แล้วก็แป๋งฮั้วกั้นรอบบริเวณภูเขานั้นไว้ กั้นเขตไว้นะ ถ้าเข้ามานะ บ่ว่าจะเป๋นคนหรือสัตว์จะต้องต๋าย เป๋นหยังพระเจ้าต้องบอกจาอี้เจ้า หื้อไปซักเสื้อผ้า หื้อไปอาบน้ำ แป๋งเขตกั้น บ่หื้อเข้ามา เพราะพระเจ้าอยากหื้อเขาฮู้ว่าพระเจ้าเป๋นพระเจ้าตี้บริสุทธิ์นะเจ้า พระเจ้าก็อยากหื้อเฮาฮู้เหมือนกั๋นว่า พระเจ้าเป๋นพระเจ้าตี้บริสุทธิ์ ความสกปรก สิ่งตี้บ่ดี สิ่งตี้บ่สะอาด ความบาป หรือว่าอะหยัง บ่สามารถเข้าใก้พระเจ้าได้ เมื่อเข้าใก้พระเจ้าล้ำเขตมาก็จะต้องต๋าย ถูกดีดออกมานะเจ้า แหมอันนึ่ง พระเจ้าเต็มไปด้วยความฮักเมตตานะเจ้า หันก่อเจ้า พระเจ้าบ่ต้องก๋านหื้อคนอิสราเอล หรือว่าแม้กระทั่งสัตว์ของเขาเนาะ จะต้องต๋าย พระเจ้าถึงแป๋งฮั้วกั้นไว้หื้อฮู้ว่า ตึกหมกอี้เน่อ ห้ามล้ำมาเน่อ แล้วก็แหมอันนึ่งตี้พระเจ้าบอกว่า หันกิจก๋านงานใหญ่ตี้เฮาปาสูเขาออกมาจากประเทศอียิปต์ก่อ เฮายกชูสูเขาเป๋นเหมือนลูกนกตี้อยู่บนปีก แม่นก่อเจ้า โอ้ ปาออกมา บ่ใจ้ปาออกมาน้อยๆ แล้วก็มีความฮักเมตตาขนาดพระเจ้าบ่ต้องก๋านหื้อมนุษย์ลูกของพระเจ้าต้องพินาศนะเจ้า พระเจ้าบ่ต้องก๋านหื้อคนตี้มีบาปกรรมต้องพินาศ แต่พระเจ้าต้องก๋านหื้อคนตี้มีบาปกรรมนั้น หรือคนตี้มีบาปหรือมีความผิดนั้น กลับใจ๋มาหาพระเจ้านะเจ้า แหมอันนึ่ง พระเจ้าอู้คุยสื่อสารกับมนุษย์นะเจ้า หันก่อ พระเจ้าอู้คุยสื่อสารกับโมเสสตลอดเวลานะเจ้า หื้อเยียะนั่นเยียะนี่เนาะ บ่าเดี่ยวนี้ทุกวันนี้ก็เป๋นจาอั้นเจ้า พระเจ้าต้องก๋านอู้คุยสื่อสารกับเฮาทุกคนเหมือนอย่างตี้พระเจ้าอู้กับโมเสส พระเจ้าก็อยากอู้กับคนอิสราเอลเหมือนกั๋น แต่เพราะว่าเขากลัวนะเจ้า บ่าเดี่ยวนี้พระเจ้าก็อยากอู้กับเฮา บ่ต้องกั๋วเหมือนอย่างเขามื้อนั้นนะเจ้า พระเจ้าอยากอู้คุยกับเฮา อธิษฐาน มีหยังก็อู้กับพระเจ้าได้เลย เพื่อตี้เฮาจะฮู้จักกับพระเจ้านักขึ้นนะเจ้า พระเจ้าบ่อยากหื้อเฮาลืมพระเจ้าเนาะ ในก๋านตี้พระเจ้าจ้วยกู้เขาออกมา แม่นก่อเจ้า ชนชาติอิสราเอลออกมาแบบไหน พระเจ้าบอก จ๋ำได้ก่อตี้เฮาปาออกมาจากประเทศอียิปต์ จ๋ำได้ก่อ เหมือนกั๋นเจ้า ต๋อนตี้พระเจ้าปาเฮาออกมาจากความผิดความบาป หรือว่าวินาทีตี้เฮาได้เจอกับพระเจ้าแล้วหันแสงสว่าง แล้วก็เหมือนกับมีอะหยังมาฮู้ปลดปล่อยเฮาวินาทีนั้นนะเจ้า จ๋ำได้ก่อ เป๋นวินาทีตี้พระเจ้าปาเฮาออกมาจากความบาปของเฮา เฮายังจ๋ำได้อยู่ก่อเจ้า พระเจ้าต้องก๋านหื้อเฮามีพระเจ้าองค์เดียว มีพระเจ้าเดียว นมัสการพระเจ้าผู้เดียว หันก่อเจ้า ในหนึ่งในบัญญัติ 10 ประก๋าน หื้อมีพระเจ้าเดียว บ่ดีมีพระเจ้าอื่น นมัสการพระเจ้าองค์เดียว เจ้า เฮามาดูต่อไป มนุษย์คนเจ้าเป๋นจาใดในเรื่องนี้ เป๋นคนบาปช่วยตนเองบ่ได้เจ้า พระเจ้าหื้อบัญญัติ 10 ประก๋านแก่คนอิสราเอล เพื่อตี้จะหื้อเขาเยียะต๋าม แม่นก่อเจ้า ถ้าเขาเยียะได้ทุกข้อ พระเจ้าถือว่าเขาเป๋นคนชอบธรรมถูกต้อง แม่นก่อ เฮากึ๊ดว่าจาใด แต๊ๆ แล้วนะเจ้า จุดประสงค์ตี้พระเจ้าหื้อบัญญัติ 10 ประก๋านกับคนอิสราเอล แล้วก็กับเฮานั้นนา ก็เพื่อ เมื่อเวลาเฮาทำต๋าม เพื่อหื้อเฮาฮู้ แล้วก็ยอมฮับว่าเฮาเป๋นคนบาป แล้วก็เยียะบ่ได้ บ่มีใผมีก๋ำลัง หรือสามารถตี้จะเยียะต๋ามบัญญัติ 10 ประก๋านได้ แม้แต่คนเดียวนะเจ้า บัญญัติ 10 ประก๋านนี้ก็เปรียบเหมือนแว่นส่องหน้า สะท้อนหรือหื้อเฮาหันความสกปรกของเฮาออกมาอย่างชัดเจน โอ้ นี่ อันนี้ อันนี้ โอ้ เป๋นจานี่นะเจ้า สกปรกเฮาเยียะบ่ได้ เหมือนกับเครื่องเอ็กซเรย์นะก่อเจ้า สามารถส่องดูตังในร่างก๋ายเฮามีจุดอันไหนบกพร่องกา อันนี้กระดูกหักกา หรือว่าอะหยัง แสดงหื้อเฮาหันความบาปของเฮานะเจ้า แล้วก็เครื่องเอ็กซเรย์นี่บ่ได้ฮักษาหื้อหาย แต่หื้อหันบ่ดายนะเจ้า บ่ใจ้ว่าเข้าเครื่องเอ็กซเรย์แล้วจะหาย บ่ใจ้ แต่หื้อหันว่ามีอะหยังผิดปกตินะเจ้า เมื่อเฮาฮู้หรือเห็นความบาปของเฮาแล้ว เฮาก็สามารถตี้จะฮักษาแล้วก็ขจัดมันออกไปได้อย่างถูกต้อง แหมอย่างนึ่งก็คือเพื่อตี้จะหื้อมนุษย์ฮู้ว่าเฮาทุกคนเป๋นคนบาปนั้นเนาะ นะเจ้า แหมอันนึ่งตี้จะหื้อเฮาฮู้ว่าเฮาเป๋นคนบาปก็คือจากในเรื่องแม่นก่อเจ้า พระเจ้าหื้อโมเสสล้อมฮั้วไว้ บ่หื้อเขาเข้าไปในเขตนั้น ถ้าเข้าไปจะต๋าย ก็แปลว่ามันมีตี้กั้นระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ ฮั้วนั้นน่ะเจ้า เป๋นสัญลักษณ์ตี้พระเจ้าหื้อมนุษย์ฮู้ว่า ตั้งแต่อาดัมกับเอวาน่ะ ตี้บ่เจื้อฟังพระเจ้า ทำบาป ตั้งแต่เวลานั้นจ๋นเถิงทุกวันนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ได้ขาดจากกั๋น มันมีความบาปกั้นขวางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์เจ้า อันตี้สอง เฮาเห็นว่ามนุษย์เชื่อและวางใจ๋ในพระเจ้าเท่านั้นถึงจะเป๋นตี้พอใจ๋ของพระเจ้าได้นะเจ้า พระเจ้าบอกว่า ถ้าพวกท่านเชื่อฟังเฮา ฟังเสียงของเฮา ฮักษาบัญญัติของเฮา จะเป๋นมรดกของเฮา เป๋นอาณาจักรปุโรหิต เป๋นชนชาติตี้บริสุทธิ์ของเฮา มนุษย์เฮาจะเยียะอะหยังตี้จะเป๋นตี้พอใจ๋ของพระเจ้าได้ ทำบุญ ทำทาน สร้างกุศล ทำความดี จะเยียะหื้อพระเจ้าปอใจ๋ในตั๋วเฮานักขึ้นนักขึ้นกา บ่ใจ้เลยนะเจ้า ก๋านทำทาน ก๋านช่วยเหลือคนอื่น ทำความดี เป๋นหน้าตี้ของเฮาทุกคน บ่ว่าเฮาจะอยู่ในศาสนาไหนก็ต๋าม เฮาก็ต้องเป๋นคนดี ช่วยเหลือคนอื่นนะเจ้า แต่ก๋านเจื้อและวางใจ๋ในพระเจ้าเต้านั้นจะเป๋นตี้พอใจ๋ของพระเจ้า ถ้าเฮาเข้าเขตฮั้วตี้กั้นไว้ก็ต๋าย ถ้าทำผิดกฎ บ่ฮักษาความถูกต้องก็ต้องต๋าย เพราะก๋านพิพากษานะเจ้า แหมอันนึ่งนะเจ้า มนุษย์พยายามพึ่งความสามารถของตนเองในก๋านทำดี จ๋ำได้ก่อเจ้า หมู่ประชาชนเขาตอบโมเสสว่า สิ่งทั้งหมดตี้พระเจ้าอู้นั้น เฮาทั้งหลายจะทำต๋าม ตี้พระเจ้าหื้อโมเสสบอกเขาเนาะ แล้วเขาบอกว่าเฮาจะเยียะต๋ามหมดเลย คนอิสราเอลตอบพระเจ้าจานี้เพราะว่าอะหยังเจ้า เพราะเขากึ๊ดว่าเขาเยียะได้ทุกอย่างนะเจ้า ตอบไปอั้นเนาะ ความจริงแล้วมนุษย์หรือว่าหมู่เขา หรือว่ามนุษย์หมู่เฮานี่นะ บ่สามารถพึ่งพาความสามารถหรือกำลังของตนเองได้ ตี้จะทำความดีถูกต้องอยู่ตลอดเวลา ถ้าเฮาบ่ได้พึ่งพาพระเจ้านะเจ้า ลองนึกเถิงคนตี้ติดยาเสพติดนะเจ้า บ่ได้แปลว่าเขาบ่ฮู้นะว่ายาเสพติดบ่ดี เขาฮู้ว่ามันบ่ดี แต่เป๋นเพราะว่าเขาขาดก๋ำลังในก๋านเอาชนะสิ่งเสพติดนั้น มีพระเจ้าผู้มีก๋ำลังอยู่กับเฮาเท่านั้น ตี้จะสามารถเอาชนะ จ้วยหื้อเฮามีก๋ำลังในก๋านทำความดีได้ ในก๋านทำความถูกต้อง หรือว่าเอาชนะสิ่งต่างๆ ได้นะเจ้า แล้วก็เฮามาดูกฎบัญญัติเนาะ ในเรื่องนี้มนุษย์ต้องฮักพระเจ้าแล้วก็ฮักเพื่อนบ้านนะ กฎบัญญัติ 10 ประก๋านตี้พระเจ้าหื้อนะเจ้า สรุปแล้วมีสองอัน สี่ข้อแรกคือฮักพระเจ้า หกข้อหลังลงมาก็คือฮักมนุษย์ เกี่ยวกับมนุษย์นะเจ้า ฮักพระเจ้าสุดๆ แล้วก็ฮักเพื่อนบ้านเหมือนฮักตนเองนะเจ้า สรุปแค่สองข้อใหญ่เนาะ เฮามาดูผีมารซาตานนะเจ้า ในเรื่องนี้เป๋นจาใด มารซาตานเยียะหื้อมนุษย์ฟังเสียงของมนุษย์กั๋นเอง และปฏิเสธเสียงของพระเจ้า ชนชาติอิสราเอลบอกกับโมเสสเนาะ ท่านจงนำสิ่งต่างๆ ตี้พระเจ้าบอกท่านแล้วก็มาบอกเฮา บ่ดีหื้อพระเจ้าอู้กับเฮาโดยตรงเลย เฮากลัว เฮากลัวว่าเฮาจะต๋าย ทุกวันนี้มนุษย์ก็เป๋นจานั้นนะเจ้า เหมือนอย่างคนอิสราเอลนั้นเนาะ ชอบฟังเสียงมนุษย์สอน มนุษย์บอก อาจ๋ารย์ว่าใด หรือว่าจาใด บอกมา บอกมานะเจ้า ดีบ่ดีชอบฟังเสียงของมนุษย์มากกว่าเสียงโดยตรงของพระเจ้า สุดท้ายเป๋นใด ฟังแต่เสียงคน แต่ปฏิเสธเสียงของพระเจ้า ปฏิเสธกำของพระเจ้า อันตี้เป๋นประโยชน์แก่ชีวิต แล้วก็จ้วยชีวิตหื้อรอด ความคิดตี้ปฏิเสธก๋านฟังเสียงของพระเจ้า จะเอาแต่เสียงของมนุษย์ กำสอนของมนุษย์ ก็มาจากผีมารซาตานนะเจ้า ในเรื่องนี้เฮาหันว่าย้อนว่าเขากั๋วเนาะ กั๋วตี้จะฟังเสียงของพระเจ้าโดยตรง ฟังเสียงคนดีกว่านะเจ้า เฮาบ่ดีเป๋นจานั้นนะเจ้า หื้อเฮาอู้คุยติดต่อสื่อสารกับพระเจ้าโดยตรง เฮาจะได้ยินเสียงของพระเจ้าในสิ่งตี้พระเจ้าบอกกับเฮานะเจ้า แหมอันนึ่งเนาะ เฮาหันว่าซาตานเป๋นผู้โกหกหลอกลวง ฆ่าแล้วก็ลักนะเจ้า มันมาในรูปแบบเหล่าเนี้ย แบบเนี้ย ปัจจุบันบ่าเดี่ยวนี้ แผนก๋านของผีมารซาตานก็เป๋นเหมือนเดิม บ่ได้เปลี่ยน บ่ได้แตกต่างกั๋นไปเต้าใดเลยนะเจ้า ประชาชนคนอิสราเอลเขาอู้จาใดเจ้า อู้พร้อมกั๋น ทุกสิ่งตี้พระเจ้าอู้เฮาจะเยียะต๋าม แม่นก่อเจ้า แท้จริงแล้วตี้เขาอู้จาอี้นะ เขาก่ำลังขี้จุหรือโกหกกับพระเจ้าอยู่ เพราะว่าหยัง เพราะเขาบ่ได้เยียะต๋ามทั้งหมด เขาเยียะผิดกับพระเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่านะเจ้า มารซาตานก็เยียะหื้อเฮาอู้หื้อผ่านๆ ขี้จุไปก่อน หื้อมันผ่านๆ แม่นก่อเจ้า บ่าเดี่ยวนี้เฮาก็บางทีก็เป๋นเครื่องมือถูกซาตานหลอกหื้อเฮาขี้จุหรือเยียะอะหยังหื้อผ่านๆ ไปก่อน เฮาจะเยียะ เฮาจะนี่นี่นั่นนะเจ้า บ่ดีเป๋นแบบนั้นนะเจ้า ซาตานก็อาจจะใจ๊หมอผี หมอกง คนทรงเจ้ามาหลอกลวงตวยเหมือนกั๋น แล้วเฮาก็ไปเจื้อฟังกับมันน่ะเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาบ่ดีเจื้อฟังสิ่งเหล่านี้ หื้อเฮาเจื้อฟังและวางใจ๋ในพระเจ้าตี้แท้จริงองค์เดียวนี้เท่านั้นนะเจ้า เฮามาดูอันสุดท้ายนะเจ้า มีอะหยังตี้เล็งเถิงพระสัญญาของพระเจ้าเกี่ยวกับผู้ช่วยหื้อรอดองค์นั้น เฮาหันก่อเจ้าว่าพระเจ้าหื้อมาตรฐานของพระเจ้าสูงมาก บัญญัติของพระเจ้าสูง มนุษย์บ่สามารถทำได้ด้วยก๋ำลังของตนเอง ล้มลงกั๋นกู้คน เฮาทุกคนต้องรอผู้ตี้จะมาข้างหน้า เพื่อตี้จะหื้อเฮาสามารถอยู่ในมาตรฐานตี้บริสุทธิ์ หรือเต้ากับมาตรฐานตี้พระเจ้าตั้งไว้ได้นะเจ้า ผู้ช่วยองค์นั้นจะเยียะหื้อกฎบัญญัติของพระเจ้าสมบูรณ์อยู่ในเฮานะเจ้า เฮาจะได้อยู่ในมาตรฐานของพระเจ้าผ่านทางผู้ช่วยองค์นั้นนะเจ้า